แบบเซน วันนี้คือวันที่ 28 ธันวาคม 2563 ผมอาจารย์คัมภีร์ ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาธรรมกงอันหรือโกอาน กงอันหรือโกอานเป็นภาษาจีนนะครับ ภาษาไทยเรียกว่าปริศนาธรรม วันนี้ก็จะพูดถึง ข้อที่ 499 นะครับ ต่อจากข้อที่แล้วคือข้อที่แล้วพูดมาถึงข้อ 498 วันนี้ก็ 499 นะครับ ซึ่งก็เป็นการบันทึกคำพูดของปรมาจารย์ไว้หลาง ที่อยู่ในหนังสือสูตรของไว้หลางโดยท่านอาจารย์พุทธทาสภิกขุนะครับ มีคนแปล ผมก็ได้รวบรวมตัดตอนมาเป็น หัวข้อสั้นๆนะครับ แต่ละหัวข้อก็สั้นๆหนึ่งหน้ากระดาษ หรือประมาณ 45 บรรทัดนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็จะขอ พูดหัวข้อที่ 499 ชื่อว่าพึงปฏิบัติตามเนื้อหาสาระ ในพระสูตรด้วยจิต พึงปฏิบัติตามเนื้อหาสาระในพระสูตรด้วยจิต ผู้ใดท่องพระสูตร สม่ำเสมอด้วยปาก และนำเนื้อหาสาระไปปฏิบัติสม่ำเสมอด้วยจิตของตน ผู้นั้นชื่อว่าจิตพลิกพระสูตรเป็นผลสำเร็จ ส่วนผู้ที่ท่องพระสูตรสม่ำเสมอด้วยปาก ปราศจากนำเนื้อหาสาระไปปฏิบัติแต่อย่างใด ผู้นั้นชื่อว่าจิตถูกพลิกเสียแล้วโดยพระสูตร หมายความว่าการท่องพระสูตรด้วยปากนั้นล้มเหลว ท่านจงฟังสโลกหรือ โครง ของอาตมา อาตมาก็คือปรมาจารย์ไว้หลางนะครับดังต่อไปนี้ เมื่อจิตตกอยู่ภายใต้อวิชชาหรือความหลงผิด พระสูตรของมหายานที่ชื่อสัจธรรมปุณฑริกสูตรพลิกจิตเรา หากเมื่อใดจิตสว่างไสวต่อพุทธธรรมในสัจธรรมบุญทริกสูตร เมื่อนั้นจิตก็จะพลิกพระสูตร สัจธรรมบุญทริกสูตร นี่คือ หัวข้อ ที่ 499 นะครับ ที่ชื่อ พึงปฏิบัติตามเนื้อหาสาระในพระสูตรด้วยจิต ต่อไปข้อที่500เนี่ยชื่อว่าเหนือการรับและการปฏิเสธต่อพระสูตร เหนือการรับและการปฏิเสธต่อพระสูตรนะครับ เป็นข้อที่500ผมได้นำมาบอกกับท่านฟัง500ข้อเลยนะครับ วันละ10ข้อใช้เวลาถึง50วัน50ข้อ500ข้อ50วัน วันละ10ข้อ ก็เป็น500ข้อแล้วนะครับ ข้อที่500ชื่อว่าเหนือการรับและการปฏิเสธต่อพระสูตร การสาธยายพระสูตรนับครั้งไม่ถ้วนโดยไม่ทราบความหมายในพระสูตรย่อมแสดงว่า ผู้สาธยายพระสูตรเปรียบประดุจดังแขก แปลกหน้า คือไม่เข้าใจต่อเนื้อหาสาระในพระสูตร วิธีที่ถูกต้องในการสาธยายพระสูตรทั้งหลาย ก็คืออย่าเชื่อพระสูตร ตามความคิดเห็นของตน มิฉะนั้นแล้ว ผู้สาธยายจะต้องผิดพลาด ผู้สาธยายพระสูตรต้องอยู่เหนือการรับ และต้องอยู่เหนือการปฏิเสธ ต่อเนื้อหาสาระในพระสูตร จึงไม่ติดกับดัก ของความคิดปรุงแต่งของเราเอง ผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้ที่นั่งอยู่เนืองนิด บนเกวียนวัวขาวคือพุทธญาณเรียบร้อยแล้ว นี่คือข้อที่500นะครับ ต่อไปข้อที่501หลักธรรมในพระสูตรใช้เฉพาะผู้มีปัญญาบารมี ทำไมพุทธสาวกและพระปัจเจกพุทธะ หรือพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย รวมทั้งพระโพธิสัตว์ทั้งหลายบนโลก จึงไม่สามารถเข้าใจหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า คือไม่เข้าใจพุทธธรรมที่ทำให้ตนรู้แจ้งหรือตรัสรู้ แม้ว่าท่านเหล่านั้นสามารถรวบรวมพละกำลัง เพื่อใช้ ความเพียรทั้งหมดไปที่การเพ่งพิจารณา แต่ท่านเหล่านั้นยิ่งเพ่งหนัก มากเพียงใด ก็ยิ่งห่างจากหลักธรรมคำสอนมากยิ่งขึ้นเพียงนั้น พระสมณะโคดมหรือพระพุทธเจ้ามีเป้าหมายในการตรัสสอนหลักธรรมในพระสูตรบางพระสูตร เฉพาะบุคคลบางคนที่สามารถเข้าใจอย่างถ่องแท้ มิได้ตรัสสอนหลักธรรมในพระสูตรบางพระสูตรแก่ผู้ที่ไม่มีปัญญาบารมีเพียงพอแต่อย่างใดนะครับ ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรที่ ต้องอธิบายเพิ่มเติมซับซ้อนนะครับ เพราะ บอกอยู่แล้วชัดๆในหัวข้อว่าหลักธรรมในพระสูตรใช้เฉพาะผู้มีปัญญาบารมี คนทั่วไป ที่ไม่มีปัญญา ญาณหรือปัญญาบารมีเพียงพอก็ย่อมไม่เข้าใจ จะให้เขาอ่านเขาฟังเขาเราจะอธิบายยังไงก็ยากที่เขาจะเข้าใจได้นะครับ คนที่จะเข้าใจได้ต้องผ่าน ต้องเป็นผู้ที่มีปัญญาบารมีนะครับ และสั่งสมปัญญามายาวนานจึงจะเข้าใจได้นะครับซึ่งมีอยู่น้อยมาก นะครับ ที่จะเข้าใจได้นะครับ <coughs> ดังนั้นพระสูตรทั้งหลายเนี่ยจึง สอน เฉพาะ บุคคลบางคนที่สามารถเข้าใจอย่างถ่องแท้ไม่ได้สัตว์หลัก ไม่ตรัสสอนหลักธรรมในพระสูตรบางพระสูตรแก่ผู้ไม่มีปัญญาบารมีเพียงพอนะครับ นี่คือคำ กล่าวคำเล่าของปรมาจารย์ไว้หลางครับ ต่อไปข้อที่502ชื่อว่ามีแต่พุทธญาณเพียงญาณเดียวเท่านั้น พุทธญาณญาณเดียวนะครับไม่มีมหายานไม่มีญาณอย่างอื่นอีก มีแต่พุทธญาณ ผู้ใดไม่สามารถรับเอาหลักธรรมคำสอนที่พระพุทธองค์ทรงชี้แนะให้ปฏิบัติด้วยตนเอง พระองค์ก็ปล่อยให้ผู้นั้นหลุดไปจากพุทธสาวก ดูเหมือนผู้คนทั่วไปยังไม่รู้และไม่ยอมรับว่าพวกเขานั่งอยู่บนเกวียนวัวขาว ครับ เรียบร้อยแล้วดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีความจำเป็นแสวงหาเกวียนอื่นอีก3ชนิด เหล่านั้น ซึ่งพระสูตรก็ได้บอกแก่เราแจ่มแจ้งแล้ว ว่ามีพุทธญาณเท่านั้นไม่มีญาณอื่นที่ไหนอีก นั่นก็คือมีแต่พุทธญาณซึ่งเป็นญาณเดียวเท่านั้น ไม่มีญาณอื่นในฐานะเป็นญาณที่สองที่สามอีก นี่คือหัวข้อที่502นะครับต่อไปข้อ503ญาณทั้งสามคือสิ่งสมมุติเสมือนสิ่งของ ให้เด็กเล่น <laughs> ไม่สิ่งของให้เด็กเล่นนะครับเป็นสิ่งสมมุติ พระพุทธองค์สั่งสอนแก่เวไนยสัตว์ด้วยวิธีที่พระองค์ทรงช่ำชองมาแล้ว นั่นก็คือพระองค์ทรงมีปริยายต่างๆเช่นทรงใช้เหตุผลและข้อถกเถียง ที่มีปริยายต่างๆพร้อมทั้งเล่านิทานเปรียบเทียบ รวมทั้งมีการ ยกรูปธรรมเปรียบเทียบเป็นต้น ทำไมชาวพุทธจึงไม่อาจเข้าใจได้ว่า ญาณทั้งสามตามคตินิยมของชาวพุทธมหายาน เป็นเสมือนสิ่งของสำหรับให้เด็กเล่น หรือเป็นสิ่งสมมุติที่เกี่ยว กับเรื่องที่ล่วงไปแล้ว ส่วนญาณอันเอกหรือพุทธญาณนั้นเสมือนสิ่งของชั้นเยี่ยมที่ใช้บอกกล่าวเรื่องราวในปัจจุบันธรรม นี่คือหัวข้อ ที่503นะครับ ต่อไปข้อ504ชื่อหัวข้อว่าทุกสิ่ง ทั้งสูงต่ำค่าหรือไม่สูงค่าคือสิ่งที่จิตสร้างขึ้น พระสูตรของชาวพุทธมหายานที่ชื่อสัจธรรมบุญริกสูตรมุ่งสอนให้ทุกคนบำเพ็ญเพียร โดยไม่ต้องคำนึงว่าจะได้รับวัตถุสิ่งของตามสมมุติ เพราะสิ่งที่สมมุตินั้นเหมือนสิ่งของให้เด็กเล่น ดังนั้น จึง ให้เพ่ง ตรง ไปยังของชั้นสูงสุดอย่างเดียว เมื่อถึงขั้นสูงสุดแล้วเราก็จะประจักษ์แจ้งชัด ต่อสิ่งที่เรียกกันว่า ขั้นสูงสุดนี้ ว่าเป็นสิ่งที่มิได้มีอยู่อย่างแท้จริง ทั้งนี้เราอาจจะเห็นด้วยในข้อที่ว่าท่านผู้เดียวเป็นเจ้าของสิ่งสูงค่าเหล่านี้ และท่านผู้เดียวเป็นเจ้าของสิ่งไม่สูงค่าเหล่านี้ กระนั้น พึงเข้าใจถึงสิ่งสูงค่าหรือไม่สูงค่าดังกล่าว ก็คือสิ่งที่จิตปรุงแต่งหรือจิตสร้างขึ้นทั้งสิ้นนะครับ นี่คือ กระนั้นพึงเข้าใจถึงสิ่งสูงค่าหรือไม่สูงค่าดังกล่าวก็คือสิ่งที่จิตปรุงแต่งหรือจิตสร้างขึ้นทั้งสิ้นนะครับ นี่แหละคือหัวใจสำคัญก็คือความคิดปรุงแต่งสร้างสรรพสิ่งนะครับ ทุกสิ่งทั้งสูงค่าหรือไม่สูงค่าคือสิ่งที่จิตสร้างขึ้นทั้งสิ้น นะครับจำไว้ให้ดีนะครับว่านี่คือวาทะ ของ พระพุทธเจ้าทั้งหลายนะครับที่อุบัติขึ้นบนโลก ท่านจะแสดงธรรมเช่นนี้บอกกล่าวแก่เราอย่างนี้ว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นจากความคิดปรุงแต่ง เมื่อความคิดปรุงแต่งเกิดขึ้นสรรพสิ่งก็เกิดขึ้น เมื่อความคิดปรุงแต่งดับลงสรรพสิ่งก็มลายหายไปจากจิตครับ ต่อไปข้อที่506 505ครับ ชื่อว่าพึงเปลื้องตนออกจากการนึกคิดเดาเอาเอง หากผู้ใดสามารถเปลื้องตนออกมาเสียได้จากการนึกคิดเดาเอาเอง ต่อสรรพสิ่งและปรากฏการณ์บนโลก ว่ามีอยู่หรือไม่มีอยู่ เป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นเช่นนั้นหรือสิ่งเหล่านี้เป็นของจริงหรือเป็นของไม่จริง หรือทุกสิ่งที่อยู่ที่จัด ที่หรือทุกสิ่งอยู่ที่การจัดการของคนนั้นหรือของคนนี้ เมื่อนั้น ผู้นั้นก็ได้ชื่อว่า ดำเนินการสาธยายพระสูตรอย่างถูกแนวทาง และหากผู้ใดสามารถกระทำได้เช่นนี้ พระสูตรที่นำมาสาธยาย ก็จะชื่อว่าอยู่ในกำมือของผู้นั้นทุก กับทุกกัน อีกทั้งผู้นั้นก็ชื่อว่าเป็น ว่าสาธยายพระสูตร ทุกเช้าเย็นตลอดทั้ง วันทุกเวลาทีเดียว นี่คือเปลื้องตนออกจากความคิดเดาเองหรือจากความคิดปรุงแต่งนะครับ เปลื้องตนออกนะครับ เพราะฉะนั้น หากผู้ใดเปลื้องตนออกมาจากการนึกคิดเดาเอาเองต่อสรรพสิ่งและปรากฏการณ์บนโลก ว่ามีอยู่หรือไม่มีอยู่เป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นเช่นนั้น หรือสิ่งเหล่านี้เป็นของจริงหรือของไม่จริงหรือทุกสิ่งอยู่ที่การจัดการคนนั้นหรือคนนี้ เมื่อนั้นผู้นั้นก็จะได้ชื่อว่าดำเนินสาธยายพระสูตรอย่างถูกแนว และหากผู้ใดสามารถกระทำได้ดังนี้พระสูตรที่นำมาสาธยายก็จะชื่อว่าอยู่ในกำมือของผู้นั้นทุกกับทุกกัน อีกทั้งผู้นั้นชื่อว่าสาธยายพระสูตรทุกเช้าทุกเย็นตลอดทั้งวันทั้งคืนทีเดียว ต่อไปข้อที่504นะครับ ชื่อว่ากายและจิตก็ไม่ใช่กายและจิตก็เป็นเพียงสิ่งสมมุติ ธรรมกาย ประดุจดังธรรมชาติเดิมแท้ของเราส่วนสภาวะธรรมแห่ง สัมโภกายอันสมบูรณ์นั้นเสมือนด้วยปรีชาญาณตามธรรมชาติของจิต สำหรับนิมารกายนี้นับด้วยหมื่นแสนก็คือการกระทำกรรมต่างๆของกายเราถ้าหากเรา จะให้กายทั้งสามดังกล่าวนี้ เป็นสิ่งดำรงอยู่ต่างหากจากจิตเดิมแท้ มันก็จะเกิดมีกายซึ่งปราศจากปัญญาขึ้นมา เมื่อใดเห็นแจ่มแจ้งต่อสภาวธรรมแห่งกายและจิต ก็จะเห็นอีกว่าทั้งกายทั้งสามดังกล่าวนี้ไม่มีตัวตนแท้จริง เช่นกายและจิตก็ไม่ใช่กายและจิตเป็นเพียงสิ่งสมมุติ เช่นจิตเดิมแท้ก็ ไม่ใช่จิตเดิมแท้เป็นแต่เพียงสิ่งสมมุติผู้เห็นเช่นนี้ก็จะบรรลุถึงโพธิจิตอย่างฉับพลันนะครับ นี่คือข้อที่506ที่ชื่อกายและจิตก็ไม่ใช่กายและจิตเป็นแต่เพียงสิ่งสมมุตินะครับ ต่อไปข้อที่507 507นะครับ ชื่อว่าสภาวธรรมแห่งกายทั้งสามเหมือนความว่างเสมือนความว่าง สภาวธรรมแห่งความเป็นศูนย์หรือสุญญตา คือความว่างหรือสุญญตาหรือความไม่ใช่อะไรเรียกว่าอนัตตา คือธรรมชาติเดิมแท้ของจิตทุกคนมีอยู่แล้ว นั่นก็หมายความว่าเพราะความว่างนี้เองปัญญาหรือปรัชญาก็ปรากฏตัวฉับพลันเหมือนเป็นสภาวะที่ออกมาจากจิตเดิมแท้คือเมื่อรูปหรือกายเสมือนความว่างจึงไม่ต้องหลับตาหรืออุดหู เพื่อให้จิตว่าง เพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งเร้าที่อยู่ภายนอกจิตที่สำคัญยิ่งก็คือจิตของทุกคนนั้นสามารถเข้าถึงพุทธภาวะแห่งจิตอย่างฉับพลันได้เท่าเทียมกัน แม้ขณะที่เรากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งเร้าภายนอกก็ตะจากจิตครับ นี่คือหัวข้อที่ว่าสภาวธรรมแห่งกายทั้งสามเสมือนความว่าง คือว่างจากลักษณะแห่งความเป็นกาย ว่างจากลักษณะแห่งความเป็นจิตนะครับ หรือว่างจากลักษณะรูปและนาม นี่ว่างอย่างนี้ ไม่ใช่ว่างว่างว่างเฉยๆมันต้องใส่ให้เต็มพูดให้ครบประโยคว่า มันไล่สภาวะ ลักษณะแห่งความเป็นตัวตนเรียกว่าไล่ อัตมะลักษณะ ไล่ ลักษณะแห่งความเป็นบุคคล บุคคลก็คือหญิงชายคนดีคนชั่วคนไทยคนฝรั่ง คนนั้นคนนี้มาลีสมศักดิ์นี่เรียกว่าบุคคลไร้สภาวะไร้ลักษณะจากบุคคลลักษณะ ครับ ไร้ ต่อไปไร้ จาก ลักษณะแห่งความเป็นสัตว์โลก ไร้ลักษณะความสัตว์โลกนะครับ ต่อไปไร้ลักษณะแห่งชีวิต เรียกว่าไร้ชีวลักษณะ นะครับนี่คือความไร้ หรือความไม่ใช่ไม่มีไม่เป็น นะครับ เพราะฉะนั้น ข้อที่507จึงบอกสภาวธรรมแห่งกายได้ทั้งสามคือเหมือนความว่าง นะครับ สภาวธรรมแห่งความเป็นศูนย์สุญญตาคือความว่างหรือความไม่ใช่อะไรเรียกว่าอนัตตา สุญญตากับอนัตตาเป็นคำพ้องเป็นคำ ที่ทิ้งต่างกันได้ใช้แทนกันได้นะครับเป็นคำไวยพจน์ซึ่งกันและกัน และคือธรรมชาติเดิมแท้ของจิตที่ทุกคนมีอยู่แล้ว นั่นก็หมายความว่าเพราะความว่างนี้เองหรือปรัชญา หรือปัญญาก็ปรากฏตัวฉับพลันเสมือนเป็นภาวะที่ออกจากจิตเดิมแท้ เมื่อรูปหรือกายเสมือนความว่างจึงไม่ต้องหลับตาหรืออุดหูเพื่อให้จิตว่าง เพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งเร้าที่อยู่ภายนอกจิตที่สำคัญยิ่งก็คือจิตของทุกคนนั้นสามารถเข้าถึงพุทธภาวะแห่งจิตอย่างฉับพลันได้ แม้ขณะที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่กับสิ่งเร้าภายนอกจิต นี่คือข้อที่507ต่อไปข้อ508ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายนะครับที่ผมจะต้องอ่านหรือ บรรยายให้ท่านฟังในคืนวันนี้นะครับข้อที่508ชื่อว่า อย่ามุ่งแสวงหาการตรัสรู้จากภายนอกจิต ขอให้ท่านจงเชื่อตามคำสอนของอาตมาไว้หลางอย่างแน่วแน่ เพื่อเป็นเครื่องนำทางในการหลุดพ้นจากความหลงตลอดไป ขอให้ท่านจงอย่าเชื่อตามผู้ใดที่มุ่งแสวงหาการตรัสรู้จากภายนอกจิต นั่นเป็นเพราะคนพวกนี้กล่าวถึงโพธิจิตอย่างพร่ำเพรื่อ แต่ตัวเขาเองไม่เคยหยั่งรู้หรือตรัสรู้หรือเห็นแจ้งต่อโพธิจิตหรือจิตเดิมแท้ของตน หมายความว่าพวกเขาไม่เคยบรรลุถึงพุทธภาวะแห่งจิตหรือจิตเดิมแท้แม้แต่ชั่วขณะเดียวนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ถือว่า เราได้มา พูดคุยสนทนาและผมก็ได้อ่านโกอานนะครับให้ท่านผู้ฟังฟัง10ข้อ10ประเด็น10เรื่อง จบลงแล้วนะครับ ท่านที่มีปัญหาข้อสงสัยอยากแสดงความคิดเห็นก็ตามหรืออยากจะ ถามสิ่งที่ตัวเองไม่เข้าใจสงสัยประการใดก็โทรมาคุยได้นะครับกับผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณหมายเลขโทรศัพท์ 0891260689 นะครับและ 025133279 และ 029397466 นะครับเอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับขอยุติไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ